โอมชานติ วันนี้วันที่ 20 เดือนเมษายน ปี 2023 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน การศึกษาที่พ่อสอนลูกนั้นคือความเมตตาของท่านกับลูกๆลูกนั้นได้มาปลุกโชคของลูกให้ตื่นขึ้นและมาที่นี่เพื่อที่จะมาเป็นเทพในอนาคตโลกใหม่
You have awakened The question
คำถามของเมอรีในวันนี้
what
สัญญาอะไรที่ลูกๆนั้นทำขึ้นมาเบื้องหน้าพ่อ
What
สัญญาอะไรที่ลูกๆได้ทำขึ้นมาเบื้องหน้าพ่อ
Answer.
คำตอบ ลูกได้ทำสัญญานี้บาบา ท่านมาที่จะทำบาลัดให้เป็นสวรรค์ เราจะทำตามสีหมัดของท่านแล้วมาเป็นผู้ช่วยของท่านที่จะเปลี่ยนบาลัดให้เป็นสวรรค์
We will
เรานั้นจะกลับมาบริสุทธิ์แล้วทำบาลัดให้บริสุทธิ์ ดังนั้นบาบาพูดว่านี่คือสัญญาของลูกบาบากำลังเตือน
And Baba
ลูกถึงสัญญาและบาบาบอก
in order to become
เพื่อที่จะมาเป็นผู้ช่วยของพระเจ้าลูกก็จะต้องกลับมาบริสุทธิ์
for dharna
สาระของคุณธรรมสำหรับเมอรีในวันนี้จุดแรก ให้ทำงานสงเคราะห์ทางจิตวิญญาณด้วยร่างกายจิตใจและทรัพย์ของลูก พิชิตลาวันแล้วทำบาลัดให้เป็นสวรรค์ จุดที่สองเพื่อที่จะได้รับความสุขอันไม่มีขีดจำกัด สัญญาที่จะอยู่อย่างบริสุทธิ์ ตัดขาดจากทุกคนอื่นๆแล้วคงอยู่อย่างในการจดจำของพ่อผู้เดียว พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ก็คือ ขอให้ลูกพิจารณาตัวลูกเองนั้นอยู่บนเวทีอันไม่มีขีดจำกัดและก็เล่นบทบาทอันสูงส่งตลอดเวลาเช่นผู้แสดงเอก
I repeat,
ขอให้ลูกพิจารณาตัวลูกเองอยู่บนเวทีอันไม่มีขีดจำกัดและเล่นบทบาทอันสูงส่งตลอดเวลาเช่น
a hero actor.
ผู้แสดงเอก
All of you
ลูกๆทั้งหลายเป็นของโชว์อยู่ในตู้โชว์ของโลก ลูกนั้นอยู่ท่ามกลางดวงญาณอันไม่มีขีดจำกัดทั้งหลายบนเวทีที่ใหญ่ที่สุดทั้งหมด
every thought,
ให้สร้างทุกความคิดพูดทุกการกระทำและแสดงทุกการกระทำด้วยสำนึกรู้ว่าดวงญาณทั้งหลายในโลกกำลังเฝ้าดูลูก
By doing
ด้วยการทำเช่นนี้ทุกการกระทำของลูกนั้นจะอยู่อย่างสูงส่งแล้วลูกก็จะมาเป็นผู้แสดงเอก ทุกคนปรารถนาที่จะได้รับบางสิ่งจากลูกดวงญาณเครื่องมือและดังนั้นเช่นลูกๆของผู้ประทาน ให้ กับทุกๆคนอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วก็เติมเต็มความหวังของพวกเขา คติพจน์ในวันนี้เมื่อลูกมีพลังแห่งสัจจะลูกก็จะได้รับความสุขและพลังอย่างต่อเนื่อง เมื่อลูกนั้นมีพลังแห่งสัจจะลูกก็จะได้รับความสุขและพลังอย่างต่อเนื่องอัจฉะโอมชานติ